ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL by TSUYOI
ประมวลคลิปและภาพเดือดวินาทีเขมรขนคณะทูตทหารลงพื้นที่สะพัดหน่วยรบพิเศษโผล่ขณะที่เสเบิร์ดนำฝ่ายไทยลุยไล่ผู้บุกรุกจากเหตุการณ์วุ่นวายบริเวณชายแดนไทยและกัมพูชาบ้านหนองจานจังหวัดสระแก้วกรณีฝ่ายกัมพูชามีการอ้างเข้าใจผิดหลังทหารไทยมีการวางรั้วลวดหนามเพื่อความปลอดภัยเป็นการชั่วคราวระหว่างคณะจังหวัดสระแก้วเข้าตรวจพื้นที่ที่ดินของประชาชนโดยพลโทหญิงมาลีโสเจตาโฆษกกระทรวงกลาโหมกัมพูชาได้มีการออกมาชี้แจงเกี่ยวกับเหตุการณ์ชาวกัมพูชามีการขัดขวางการวางรั้วลวดหนามของทหารไทยในพื้นที่บ้านหนองจานซึ่งเป็นพื้นที่ที่อยู่ในเขตอธิปไตยของไทยอย่างชัดเจนขณะที่พลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกได้มีการตอบโต้ฝ่ายกัมพูชากล่าวหาว่าทหารไทยพยายามลักลอบวางรั้วลวดหนามในพื้นที่หมู่บ้านจกเจยตำบลโอเบเจืออำเภอโอจรัวจังหวัดบันเตียเมียนเจยซึ่งตั้งอยู่ตรงข้ามกับบ้านหนองจานตำบลโนนหมากมุ่นอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วในพื้นที่ของประเทศไทยและถูกประชาชนกับเจ้าหน้าที่กัมพูชาตรวจพบและสกัดกั้นขอยืนยันว่าพื้นที่ดังกล่าวอยู่ในอธิปไตยของไทยแต่ถูกกัมพูชาลุกล้ำเข้ามาอย่างต่อเนื่องยาวนานกว่า 20 ปีเนื่องจากเคยถูกใช้เป็นพื้นที่รับรองผู้อพยพชาวกัมพูชาที่หนีภัยสงครามและภายหลังสงครามสิ้นสุดชาวกัมพูชาบางส่วนไม่ยอมอพยพกลับส่งผลให้กลายเป็นปัญหายืดเยื้อมาจนถึงปัจจุบันล่าสุดข่าววันนี้ 26 สิงหาคม 2568 ใน Facebook Army Military Force ก็ได้มีการก่อติดสถานการณ์ไทยกัมพูชาได้มีการโพสต์คลิปและก็มีการรายงานเหตุการณ์ที่บ้านหนองจานอย่างต่อเนื่องทำให้คนไทยค่ะได้รับทราบข้อมูลแบบเรียลไทม์และน่าติดตามว่าด่วนชาวบ้านสระแก้วจำนวนมากลุกฮือประกาศปกป้องผืนแผ่นดินไทยบุกประชิดชายแดนบ้านหนองจานหลังไม่พอใจเขมรบุกทำลายรั้วลวดหนามหีบเพลงบนดินแดนประเทศไทยเมื่อวานนี้พร้อมกับมีการประกาศลั่นชาวบ้านต้องเจอชาวบ้านกันเองรัฐบาลมัวทำอะไรอยู่ทนไม่ไหวแล้วเวลา 11:50 น.กองทัพกัมพูชาพาผู้สังเกตการชั่วคราว IOT หรือว่าผู้ช่วยทูตทหารอาเซียน 5 ประเทศประกอบด้วยมาเลเซีย อินโดนีเซีย ลาว ฟิลิปปินส์ และเวียดนามนำโดยมาเลเซียเดินทางถึงหมู่บ้านเปรยจันตำบลโอเบยชอนติดกับบ้านหนองจานได้รับการปรบมือจากชาวเขมรที่มาคอยต้อนรับเวลา 12:28 น.กองทัพกัมพูชาพาผู้สังเกตการชั่วคราวดูกองรั้วลวดหนามหีบเพลงพร้อมกับมีการกล่าวเท็จต่อคณะผู้ตรวจการว่าไทยได้มีการบุกรุกดินแดนกัมพูชาติดตั้งรั้วลวดหนามหีบเพลงปิดล้อมบ้านเรือนของชาวบ้านซึ่งเมื่อวานนี้ชาวบ้านกัมพูชาได้แสดงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันประกาศปกป้องประเทศเข้าดำเนินการรื้อถอนโดยปราศจากการใช้อาวุธและทหารไทยยังมีการเปิดใช้เครื่องส่งคลื่นความถี่สูงใส่ชาวบ้านอีกด้วยเวลา 12:40 น.กองทัพกัมพูชาส่งทหารเข้าตรึงกำลังนอกจากนี้ยังพบว่า ทหารกัมพูชาบางนายได้มีการเกณฑ์ชาวบ้านเขมรเข้ามายังพื้นที่เพิ่มเติมขึ้นเรื่อยๆ คณะผู้สังเกตการชั่วคราว IOT นำโดยพันเอกนัสลีบินอับดุลราฮิม ผู้ช่วยทูตทหารมาเลเซียประจำกัมพูชา ได้มีการลงพื้นที่สังเกตการตรวจสอบ และรายงานสถานการณ์ณหมู่บ้านหนองจาน ขณะที่ในวันเดียวกันค่ะพลเอกมนัสจันดีเสนาธิการทหารกองบัญชาการกองทัพไทยพลตรีวันชนะสวัสดีรองโฆษกกองบัญชาการกองทัพไทยพร้อมคณะเดินทางลงพื้นที่จุดตรวจบ้านหนองยาแก้วตำบลโนนหมักมุ่นอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วซึ่งอยู่ตรงข้ามกับบ้านตรอยจันทร์ตำบล5อำเภอโอโจโรจังหวัดบันเตียมเมียนเจยขณะที่ฝ่ายไทยล้อมปิดกั้นไม่ให้ชาวกัมพูชาเข้ามาลุกล้ำอธิปไตยโดยได้ชี้ให้เห็นถึงเขตแดนประเทศไทยทำให้เห็นว่าชาวกัมพูชาสร้างบ้านเรือนลุกล้ำเข้ามาในพื้นที่บ้านหนองยาแก้วจำนวน 18 หลังคาเรือน ซึ่งเป็นการลุกล้ำอย่างชัดเจน โดยเสนาธิการทหารจะนำเรื่องนี้นำเสนอต่อที่ประชุม JPC เพื่อให้กัมพูชาแก้ไขและลงมาดูประชาชนของตนเองโดยด่วน มิฉะนั้นทางการไทยถือว่ามีสิทธิ์โดยชอบธรรมที่จะขับไล่ออกจากแผ่นดินไทย ด้านพลตรีวันชนะกล่าวว่าขอให้ส่งเสียงไปยังฮุนเซนและฮุนมาเนตผู้นำกัมพูชาให้ลงมาดูแลประชาชน 18 ครัวเรือนของตนเองด้วย เนื่องจากเขตแดนที่ใช้อยู่เป็นเขตแดนที่ตกลงร่วมกันระหว่างเจ้าหน้าที่รัฐของกัมพูชาและก็ไทยใน MOU 43 ประชาชนกัมพูชาลุกล้ำเขตแดนอย่างชัดเจน ทหารไทยมีสิทธิ์ในการปกป้องอธิปไตยขับไล่ผู้บุกรุกออกจากประเทศ
ហើយកម្លាំងខ្ញុំទាំងអស់គឺអត់មានប្រើប្រាស់អាវុធទេ
ដើម្បីទុកកុំឲ្យប្រជាពលរដ្ឋគាត់មកធ្វើសកម្មភាពប៉ះពាល់ដល់
ហើយបើសិនជាអត់មានដាក់មកទេខ្លាចគាត់ចូលទៅបង្កើតហិង្សា
Our forces stand by just to ensure the safety of our population, not to push too far into that decision. You see the solicitation. Yeah,
จุดชนวนสงครามนิวเคลียร์ World War III โดยนาวากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดยคุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม เพียง 220 บาท โปรโมชั่นพิเศษจองภายในเดือนกันยายน 2568 รับส่วนลด 20% เหลือเพียง 198 บาทแถมส่งฟรี สนใจสั่งจองหนังสือได้ที่ Line ID @chapsi.store หรือโทร 0942369493